สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องของหนิงเองนะคะ และที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้นะคะ ก็คือย่าน Korea Town นั่นเองนะคะ ซึ่งวันนี้หนิงไม่ได้ตั้งใจที่จะถ่ายคลิปวิดีโอนะคะ มันก็เลยจะออกมาในรูปแบบแปลกๆนิดนึงนะคะ ก็โปรดให้อภัยกันด้วยนะ ก็คือวันนี้หนิงนัดกับเพื่อนนะคะ ว่าจะมากินปิ้งย่างเกาหลีกันที่ Korea Town ร้านที่เราอยู่ตอนนี้นะคะ ก็ชื่อร้านว่าควังฮันรูนะคะ เป็นร้านปิ้งย่างสไตล์เกาหลีแท้ๆเลยนะคะ เพราะว่าเจ้าของร้านเนี่ยเป็นคนเกาหลีแท้ๆเลย เป็นบุฟเฟ่หัวละ สามร้อยยี่สิบเก้า บาท แต่ว่าเป็นร้านที่บริการตัวเองนะคะ
ร้านนี้ก็คือมีเครื่องเคียงให้เยอะมากเลยนะคะทุกคน น้ำจิ้มอันนี้อร่อย อันนี้ทุกคนอร่อย แล้วก็ไข่อร่อยมาก แล้วก็ซุปสาหร่าย อืม อร่อยไหม แต่ว่าพวกนี้มันคือบริการตัวเองนะคะทุกคน บุฟเฟ่สามร้อยยี่สิบเก้าบาท ก็คือดีเวอร์ กินอันนี้นะทุกคน อืม ใส่ยาก แล้วก็ใส่อันนี้นิดนึงคนอันนี้เขาเรียกอะไรวะกิมจิมันจะเป็นกิมจิปะมันเป็นเหมือนมะละกออ่ะ อันนี้ก็คือแบบเหมือนมะละกอมากมะละกอดองอ่ะ ใช่ปะมันไม่ได้ผักกาดดองอ่ะ แล้วก็ กระเทียม กระเทียมนิดนึงนะคะ แล้วก็ผัก ไอ้พริกไม่ใช่ผัก เธอฉันว่าเธอว่าฉันจะกินได้ไหมมันใหญ่มากเลยอ่ะ คำมันใหญ่มากเลยอ่ะ โอ้ คำใหญ่มากอะนะ <laughs> นั้นมันคำใหญ่มาก อร่อยมาก นะแต่ทุลักทุเลมาก
ขนาดสายอ่ะ ขนาดสายก็จะเป็นอย่างนี้แหละ
ก็ออกมาจากร้านแล้วนะคะ คือ ถ้าใครอยากกินก็คือมากินร้านนี้ได้ อร่อยมาก อร่อยไหม
อร่อย
อร่อยจนแบบกินไม่ไหวแล้วอะ
เออกินไม่ไหวอ่ะมันแบบรสชาติมันไม่เหมือนของไทยอะเนาะ
สั่ง อืม
มัน
มันไม่ได้ว้าวนะ แต่ว่ามันอร่อยอะ
เออ
เขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือนเป็นฝีมือแบบเหมือนเหมือนแบบพ่อกับแม่ทำให้เรากินอะไรแบบเนี้ย ทุกคนมันเป็นแบบ แต่ว่ามันไม่ได้ว้าวนะเว้ยแต่ว่ามันอร่อยอะเข้าใจไหมอ๋อลืมบอกไปเว้ยว่าตอนเนี้ยที่เราอยู่อะก็คือ Korea Town นะทุกคนก็คือมันจะมีร้านอาหารเกาหลีแบบเนี้ยคือแบบเยอะมากเลยอะคือแบบชั้นบนก็มีแต่ว่าเรามาแค่ชั้นแรกนะคะแล้วก็เดี๋ยวตอนนี้ก็คือเรากินเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะไปคาเฟ่ต่อแต่ว่าเรายังไม่รู้ว่าเราจะไปคาเฟ่ไหนก็เดี๋ยวเราจะลองไปข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะเดี๋ยวไปดูกันนะคะทุกคน